Reinhardht ห้าตัวเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โคตรทรงพลัง
ไอ้เหี้ย
หาย
ข้างบนลงมาหมดเลยอะ
มึงเอาจริงเหรอวะ
เลี้ยเลยดิเลี้ยเลยดิ
โอ้
โอ้ย ไอ้ละไอ้สปาร์ต้าไอ้สัสโอ้
เฮ้ยมันค่อยๆมันค่อยๆอ่านมาทีละตัวเว้ย
ย นี่อะไรอะห้าตัว
ปาตันเลยที่ผ่าน
เดี๋ยว โดนอัด
ใจเย็นเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ใช้ได้วะกูชอบไอ้พวกนี้ว่ะเหี้ย
เฟิร์ส
มึงแม่ง
โอ้ยแม่งโดนอัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรอะห้าตัว
สมโลแม่งสมโล
เราต้องเล่นห้าตัวกับเขาใช่ปะ
อย่าเลย
แม็กคีห้าตัวปะล่ะ ปาให้หน้าแหกเลย
ไอ้สัตว์ไม่ โกรธจังวะ
I will correct my mistakes.
โคตรเทพ
กูยังไม่ได้วางเลย
เย้ เอาเกาะไปเพื่อน
ไม่เปลี่ยนด้วยนะ
แล้วปัญหาคือมันดัน
โอเค
You are shielded.
ได้เนี่ยไม่ใช่อะไร
เฮ้ยมันบินมาแล้ว
งานหนักอยู่นะเนี่ยไอ้เหี้ย
Be shielded.
เฮ้ยกูว่านะเอาแบทชั่นมาเหอะไอ้สัตว์
เฮ้ยแบทเฮ้ยแบทชั่นโดนเลย
เดี๋ยวมันวิ่งมาอ่านนะระวัง
Teleporter online.
เอาแบทชั่นไปยืนสูงๆอ่ะ
ว้าว
บึ้ม
เดี๋ยวกูเล่นแบทชั่นเนี่ย
หายไม่ได้
เหี้ยแต่ไอ้สัตว์
ไปเลยพอ
กูจะไปอยู่ที่สูงๆกูรู้ว่าพวกมึงล้วงกูกันยากไอ้เหี้ย
พ่อพ่อพ่อ
เออลาก่อน
You are shielded.
วาง teleport ไปแล้วน่าจะมาเร็วขึ้น
ตระปอเตรออนไลน์ ที่ทำเสียงสิตระปอเตรออนไลน์
รับ
<laughs>
รับรับ
Sentry deployed.
ตระปอเตรออนไลน์
โอ้โหเหี้ยกลางห้าชั้น
มันมาแล้ว
กำลังจะพุ่งกำลังจะพุ่ง อืมกลางห้าชั้นเหรอโอ้ยเหี้ยมังกรว่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันอัดแล้วมันอัดแล้วไปแล้ว
ไปไหน
มันพุ่งลมเลยจัด
<laughs> โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย
เนี่ย
My teleporter has been destroyed.
ปอเตรออนไลน์
The way is closed.
โยนโยนโยนอัมเบอร์
เข้ามาดิเข้า มาดิเข้ามาดิ
Sentry turret placed.
เวลาอะไร
หาย
ข้าง
สัตว์
ไปเลย
บนข้างบน
เวลาอะไร
เล่นอะไรกันวะ
เฮ้ยใครแปะไว้วะเนี่ย
กูบอกว่าแม่ชันตัวเดียวจบไปเหี้ย
Be shielded.
กัปตันผ้าดัดนี่คือสร้างโลใช่ไหม
Turret in place.
ฮะอ๋อ
อืมที่แม่นตุ๋ยสร้างโล่สร้างโล่
สร้างป้อมสร้างป้อมด้วย
ตั้งป้อมตั้งป้อม เฮ้ยให้มาดาววนให้มา
สวย
เฮ้ยมันทุบมันทุบมันมาแล้ว
ดาววน
มาแล้วโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่กูลุกเลย
โอ้โดนดังโดนดัง
โอ้ยยังไม่กูลุกเลยสัส
นี่ไงหลังมาเป็นล้าน
ยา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 
Online.
เออโดนชน
ไปขอไฮนูนสวยๆสักทีสิวะ
ไอ้บนซ้ายมาว่ะ
ตะปาเตรออะไร เฮ้ยป้อมแพทยิงอยู่
แน่ใจว่าจะไฮนูนได้มัน เพียบเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลางโลกมันก็ยิงไม่เข้านะ
โอ้โหเป็นล้านเลย
มา
Turret
เฮีย
แล้วมันมาแล้ว
deployed.
กลางโล่ทีนี้ไฮนูนไม่ได้
โว้ยโดนล้ม
มันดัง
ว้าย
โอ้ยอยู่ อยู่ข้างบนกับพี่บูมแล้วสบายใจมาก
เอ้ย
เอาไปเลยเอากรอบไปเอากรอบไป
แลดูมีความสุข
โอ้วายนูน
โอ้ยอย่าทำอย่าทำ
เออเขาเล่นเฮฮานะ
ดีไม่เครียดบ้างแม่งเอ้ยเจอแต่แมทเครียด
เออรักก่อนอะไรนะ
ที่มันแมท entertain คนเปล่าวะให้มีห้องขวาตัวหนึ่งเลย
เอ้ยอย่าทำลาย
เขา
เขาอาจจะคิดอยู่ก็ได้นะโอ๊ย
teleport กูไอ้สัตว์กูสาวางไว้
เขา เขาอาจจะเห็นคนหัวร้อนมากเกินไปเขาก็เลยหาวิธีคลายเครียด
เออคงจะหาวิธีคลายเครียด
เฮ้ยข้างบนสองตัวข้างบนสองตัวไอ้บูมจัดที
สบายใจเลยงาน
ไม่ได้อยู่ตรงมุมนี้
ไม่ที่อะไรแม่
อยู่ในห้อง
ก็บอกแล้วมันอยู่ในห้องไง
นี่ไงล่ะในห้องในห้อง
พูดพูดไม่ถูกอ่ะมันมันอ้ำอึ้งอยู่
โอ้ตายตายกูตาย ไม่ข่มขืนซาเมนท่าไอ้สัตว์
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคน
โอ้โห
นี่ไงล่ะ
อย่าอย่าทำป้อมแพท
ไม่ข่มขืนกูซะ
ห้ามทำป้อมแพท You, you don't attack my my robot
เพลินมากเลย
fuck เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมัน
ไม่ตายอีกว่ะ
ผมผมรู้สึกเพลิดเพลินมากเลยแบบ
มาแล้วจัดเกาะจัดเกาะจัดเกาะ
ฟินฟินฟิน
เย้
ฟินยิงแบบฟินฟินยิงแบบฟินฟินยิงแบบ
เป็น
ฟิน
My body ว้ายพี่มา
ยิงให้กระสุนย้อยๆไปแต่ก็โดนอะไรอย่างงี้
ไอ้บูกัน
ไม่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 
แพ็กโดนมา
ไม่ไม่ไม่
ผมเห็นคนโดนลาก
อย่า อะไรอ่ะ
เอ้ยพี่กิตเทเลหายไปไหนวะ
โอ้ยโดนตบหัวทิ่มเลยยี่
ไอ้เอา ไอ้นู่นมาทีดิไอ้เล็กซัส
หืม
มึงเอาไอ้ตัวไอ้ตัวเมอร์ซี่มาหาหากูดิมา
เอาอะไร มาที่มาที่มาที่
เออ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 แป๊บนึง
ฮิวมาให้ damage กูดิ
โอเคหมอมาแล้วสัตว์
อืมเพิ่มเลือดให้
ใจเย็น มึงโผล่หน้ามาให้กูก่อนหน่อยดิข้างหลังเนี่ย
เนี่ยมึงก็เกาะมาดิบินมาเกาะดิ
ยิงมันเพื่อนยิงมัน
ใจเย็นใจเย็น
ยิงมันเพื่อน อู้
ตาย
ตรปอตรออะไร
ตรปตอนตอนตอนไร
ฮิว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 
ยิงมันยิงมัน ออกจองของพี่
ฮอกไอ้มาแล้วมาแล้วบูมด้านล่าง
เอา damage เอา damage damage ให้กู
ให้ได้ ให้ damage ให้เลย
ระวังนะ โอ้ยอยู่เลยนะ
โอ้ยกระเด็น ไอ้เฮ้ยของกูพังหมดเลย
แม่งพุ่งมาตกใจ
ฮิวฮิวฮิว
ฟาดทีฟาดทีนี่พังหมดเลยบูม
ไอ้สัตว์เอ้ย
แม่งเอ้
เหี้ย
ผลักขึ้น
ยป้อม
ตายละ
ไปละ
กูไป
ตายละตายละเรียบร้อย
เอือ
อ้าว
กูหมด
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์
แองเจิลคอ
หกสิบวิสุดท้าย
ห้าสิบแปดวิ
มาเหวี่ยงคอนแล้วก็ล้มต่อหน้าเลยนะ
เฮ้ยแต่ปอเตอร์ออนไลน์
เฮ้ยอะไรบินมาวะ <laughs> ศพมันบินมา
ห้องห้องขวาห้องขวาระวังห้องขวา
เอ้า โอ้มันไถกูไปแล้วโอ้ย
อ่ะลุกมาพี่ลุกมา
โอ้ thank you
เออ ระเบิดในห้อง
เก็บเกาะเก็บเกาะเร็วโยนเกาะให้แล้ว